สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในร้านพิซซ่าชื่อดังนะคะ ดูสิคะทุกคน อาหารของเขาน่าทานมากๆเลยค่ะ ร้านนี้เห็นบอกว่าอาหารเนี่ยสดใหม่ทุกวันเลย เฮ้ย ถึงชักจะอยากลองแล้วสิ ก็เลยทำการมาที่ร้านนี่แหละค่ะ เราจะมารีวิวอาหารร้านนี้กัน ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เขาว่ากันหรือเปล่านะ โอเคนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวหนูจะมาชิมเลย ไหนๆเดี๋ยวหนูจะลองไปชิมเฟรนช์ฟรายดูนะคะ มาค่ะทุกคน เอ่ออ้อมอ้อมไอ้ ทำไมเฟรนช์เฟรนช์ฟรายมันแข็งอย่างนี้เนี่ย เอ้ย ฉันปวดฟันมากเลยอะเหมือนฟันจะหักเลยอะ เฮ้ยจริงเหรอมะปางใช่สิโพนี่ ดูสิเอออย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะลองชิมพิซซ่าดูนะ อย่างนั้นเธอถ่ายให้ฉันนะมะปาง โอเคโอเค เออเออเอาโทรศัพท์มาสิโพนี่ เธอลองชิมดูว่ามันมันมันรสชาติยังไง มามาเดี๋ยวฉันถ่ายแป๊บนึงนะ อ่ะฉันถ่ายแล้วเริ่มเลย อ่ะ โอเคนะคะ มองอ๋อ เอ้ย ทำไมมันเปรี้ยวอย่างนี้เนี่ย แป้งก็เปรี้ยว ซอสก็เปรี้ยว เกิดอะไรขึ้นกับร้านนี้นะ ทำไมรสชาติมันแย่อย่างนี้ ไม่สมกับราคาเลยเนี่ย เฮ้ย ดีนะฉันยังไม่จ่ายตังค์ เฮ้ย เอ้ย อืมยังต้องเรียกเจ้าของร้านแล้วแหละ เฮ้ย ไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยเถอะ อย่างนี้ฉันไม่เอานะ เสียตังค์เปล่าๆนะเนี่ย ถ้าฉันต้องจ่ายเนี่ยฉันไม่เอา ฉันไม่ยอมแน่อ้อสวัสดีค่ะ ฉันนี่แหละค่ะเจ้าของร้าน มีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีพวกเราชิมพิซซ่าแล้วมันมันเปรี้ยวแล้วก็เฟรนช์ฟรายแข็งมากเลยค่ะ ฮะ จะเป็นได้ยังไงคะ ของของเราสดใหม่ทุกวัน ทำใหม่ทุกวัน มันจะแข็งได้ไงคะคุณลูกค้า มันต้องมีอะไรผิดพลาดนะคะคุณลูกค้าคะ เฮ้ย นี่คุณ พวกเราเสียเวลานานแล้วละเนี่ย เฮ้ยคุณจะทำยังไงฮะ ดูสิ ฉันถ่ายคลิปรีวิวไว้ด้วย ดูเลย โอ้ยอืมมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยค่ะ เอ่อทำยังไงกันดีเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวฉันขอคุยกับ เอ่อ เด็กเสิร์ฟของฉันก่อนนะคะ ว่าเขาหยิบอาหารผิดหรือเปล่า คุณคะเร็วๆนะคะ พวกเราเสียเวลานะคะเนี่ย พวกเราต้องมีอย่างอื่นทำอีกนะ ไม่ใช่มีเวลามานั่งคุยกับคุณทั้งวัน อ๋อ เร็วๆนะคะ เร็วๆนะคะ พวกเราต้องไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ยฮะ โอ๊ย ฉันหงุดหงิดจังเลย จะมากินอะไรดีๆก็ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่อืมจะเอายังไงดีเราจะโพสต์คลิปเลยไหมนี่ อย่างนั้นคุณให้พวกเราทานฟรีสิ พวกเราจะไม่โพสต์คลิป ฮะ ทานฟรีเหรอคะ ใช่ใช่ทานฟรีไงล่ะ ให้พวกเราทานฟรีเลย อืม อย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอไปถามเด็กเสิร์ฟก่อนนะคะเผื่อมีอะไรผิดพลาด เอ้ย อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับร้านฉัน เฮ้ย ทำยังไงดี เร็วๆนะคะ เร็วๆนะคะ คุณรีบตัดสินใจเลยก่อนที่ฉันจะโพสต์คลิปนี้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่จอนเธอได้หยิบอาหารผิดไปให้ลูกค้าไหมเนี่ยทำไมลูกค้าบอกว่าอาหารมันเปรี้ยวแล้วก็แข็งแบบนั้น ฮะ คุณเกิดอะไรกับร้านเรา เฮ้ยฉันก็ทำใหม่ให้เธอนะไปเสิร์ฟลูกค้าล่าสุดน่ะ เออเออผมก็เอาอันที่คุณทำไปเสิร์ฟนะครับผมก็ไม่ได้เอาอะไรไปเสิร์ฟให้เขานะครับ มันจะแข็งแล้วมันจะเปรี้ยวไปได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยไม่น่าจะไม่ใช่นะครับผม เฮ้ยจะไม่ใช่ได้ไงล่ะลูกค้าโวยวายใหญ่เลยจะขอฉันกินฟรีฉันต้องยอมแล้วแหละเนี่ยเฮ้ยไม่งั้นโดนประจาน เออเออ คุณลูกค้าคะอย่างนั้นเดี๋ยวฉันให้พวกคุณทานฟรีกันแล้วกันนะคะแต่ว่าคลิปที่พวกคุณเอ่ออัดไว้อะอย่าเอาไปลงได้ไหมคะเดี๋ยวร้านฉันจะเสียหายเอามันน่าจะมีอะไรผิดพลาด ในการทำนิดนึงค่ะฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะ โอเคโอเคให้พวกเราทานฟรีก็จบแล้วเฮ้ยไปเถอะโพนี่ฉันเหนื่อยแล้วฉันไปหาร้านอะไรอื่นๆกินดีกว่าไปมะปางไปเสียเวลาจังเลยเฮ้ยแทนที่จะได้กินอาหารอร่อยอร่อย เฮ้ยทำไมช่วงนี้ไม่มีคนเข้าร้านเลยนะเฮ้ยเงียบจังเลยแฮะ เฮ้ย ไม่มีเลยลูกค้าช่วงนี้ขายเขาแทบไม่ได้เลย ซื้อของใหม่ทุกวันแต่แทบไม่มีลูกค้าเข้าร้านนี่เป็นได้ไงเนี่ย คุณเจนนี่ครับคุณเจนนี่คุณเจนนี่ดูนี่สิครับ เอ่อสองคนนั้นเอาคลิปไปโพสต์ครับผมตอนนี้ร้านเราโดนด่าใหญ่เลยคุณพุดดูนะครับ ฮะจริงเหรอเนี่ยสองคนนั้นเอาคลิปไปโพสต์เหรอไหนไหนไหน เฮ้ย นี่ ลูกค้าโทรมาด่าเราเต็มไปหมดเลยเฮ้ยทำยังไงดีสองคนนั้นฉันไม่ให้ให้ทานฟรีเลยนะเนี่ยเฮ้ยไหนเอาคลิปไปโพสต์อย่างนี้เนี่ยอืมมีหน้าเลยเอ้ยเราจะทำยังไงกันดีครับคุณเจนี่ ก็ต้องรอดูวันนี้ก่อนว่าจะมีลูกค้าเข้ามาไหมโอ้ยฉันเหนื่อยมากเลยฉันไม่น่าให้สองคนนั้นทานฟรีเลยนะเนี่ย เฮ้ยทำยังไงกันดีลูกค้าก็แทบไม่เข้าเลยวันนี้รอไปก่อนนะจอนรอดูก่อนโอเคครับคุณเอออย่างนั้นเดี๋ยวผมไปเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรก่อนนะคะเผื่อมีลูกค้าเข้ามาอ๋อได้จ้ะได้จ้ะรีบไปทำเถอะเฮ้ย สวัสดีครับผมเป็นเอ่อนักรีวิวอาหารผมเห็นว่า เอ่อมีดราม่าในร้านนี้ผมก็เลยอยากจะมาลองชิมดูครับผมอ๋อสวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยนะคะเฮ้ยนี่สินะเขาจะมาแก้ข่าวให้เราไหมเนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับคุณลูกค้ารับเป็นอะไรดีครับ อ๋อ ผมเอาเมนูเหมือนสองคนนั้นที่มาชิมเลยครับผมที่บอกว่าไม่อร่อยอ่ะผมจะลองชิมดูว่ามันไม่อร่อยจริงๆไหมดราม่าโรงร้านคุณเยอะเลยผมก็เคยมากินที่นี่แล้วครั้งหนึ่งมันอร่อยดีนะครับผมอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปเอามาให้นะครับรอแป๊บนึงนะ เฮ้ยนี่นี่ครับคุณเจนี่เอาเมนูเหมือนสองคนนั้นที่มาสั่งเราวันนั้นเลยครับเขาจะลองชิมดูว่ามันอร่อยไหม ว่ามันมีรสชาติยังไงครับผมโอเคโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวฉันนี่ทำให้นะ เสร็จแล้วจ้าจอนมาเอาไปเสิร์ฟลูกค้าจ้า อ๋อเสร็จแล้วนะครับเจ๊อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟก่อนนะ เสร็จแล้วครับคุณลูกค้า นี่ครับนี่ครับเมนูที่สองคนนั้นทานในวันนั้น เชิญชิมครับผม เฮ้ยเดี๋ยวผมชิมก่อนนะครับ ไหนดูซิไหนดูซิ มีอะไรหรือเปล่านะ หอมนี่นี่ ไม่มีกลิ่นอะไรทั้งนั้น ลองชิมพิซซ่าดูซิ ตอนนั้นเขาบอกว่าเปรี้ยว อืม อร่อยมากๆเลยไม่เห็นเปรี้ยวตรงไหนอ๋ออ๋ออ๋อ รสชาติดีมาก แถมน้ำก็ดีด้วย เฮ้ย ดีจังเลยแฮะ อืม สุดยอดไปเลย ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่ เฮ้ย อย่างนั้นเดี๋ยวเรียกเจ้าของร้านมาคุยดีกว่าจะได้ เอ่อ ไลฟ์สดไปด้วย โอ้มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เอ่อ คุณจะไลฟ์สดเหรอคะ เมื่อกี้ ฉันลองไปดูในภาพกล้องวงจรปิดที่เพิ่งกู้ไฟล์มาได้ สองคนนั้นนะคะเขาหลอกกินฟรี เขาใส่ร้าย เอ่อ ร้านฉันแล้วเขาก็มาหลอกฉันกินฟรีค่ะคุณ นั่นไงครับผมผมว่าแล้ว อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันเถอะครับ จะได้ให้ทุกคนรู้ไปเลย ว่าสองคนนั้นนั่นแหละ เป็นคนนิสัยไม่ดี ได้ค่ะได้ค่ะ เอ่อ เริ่มเลยครับผม เอ่อ สวัสดีค่ะ ฉันเจ้าของร้านพิซซ่านะคะ ที่มีดราม่าว่าพิซซ่าเปรี้ยวแล้วก็เฟรนช์ฟรายแข็งค่ะ ฉันได้เช็คภาพกล้องวงจรปิดแล้ว สองคนนั้นก่อเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อได้ทานฟรีนั่นเองค่ะ นั่นไงครับทุกคน ทุกคนน่ะ ไม่ได้ฟังอีกฝ่ายหนึ่งเลย ทุกคนดูแค่อีกฝ่ายหนึ่ง มันก็เลยเกิดเหตุอย่างนี้ไงครับ ตรงทุกคนต้องรับฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายนะครับผม ผมก็มาพิสูจน์แล้วอาหารของเขาอร่อยมากๆ ทุกคนก็มาอุดหนุนเขาได้นะครับ ร้านเขาดีนะครับผม อาหารสดใหม่ทุกวัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอ่อ ยังไงก็ฝากร้านฉันด้วยนะคะ ร้านฉันดีทุกอย่างเลยค่ะ เอ่อ แค่วันนั้นอาจจะเกิดเรื่องเหตุพลาดนิดหน่อยค่ะ โอเคนะคะทุกคน เป็นยังไงครับผม เอ่อ ยังไงก็ฝากร้านเขาด้วยนะครับ โอเคครับ เฮ้ย จบแล้วละสินะ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาแล้วครับคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ ไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่าฮะ อันนี้ข่าวอะไรเนี่ย รีบโทรบอกมะปางดีกว่า เราโดนด่ายับเลย เอ้ย อะไรกันเนี่ยมะปางเธอดูข่าวนี้ยัง อะไรหรือโพนี่ นี่ข่าวเนี่ย ตอนนี้คนกำลังด่าพวกเราใหญ่เลยอะในเพจ บอกว่าพวกเราอะไปโกงเขา หากินอาหารกินฟรี ใส่ร้ายเขา ดูนี่ดูนี่ฉันส่งให้ดูเฮ้ยทำไงกันดีเนี่ยมะปางฉันไม่น่าเชื่อเธอเลย ไม่น่าทำอะไรอย่างนี้เลย ฮะมะปางเธอจะทำยังไง โอ้ยฉันก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกันดี เอ้ยมะปางเขาจะฟ้องพวกเราด้วยเอาไม่นะ